วันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ
เอาไปกิน ลงวะ
เผื่อหิวก็เลยถือมาด้วย โอ้ย
ไอ้ผมนั่นลึกผมนั่นลึก
มันตื่นยังไงโดดทั้งสั้นมันมดหลังมดถือขี้ดินติ
กระโดดมึงได้วะ
เอาครับหัวหน้าเด็กน้อยกำลังสิลงไปนะครับ
ไอ้กระโดดมึงได้นะ โดนได้ก็ได้ โอ้มองนี่ลึก
น้องเฟิร์นคือเอาละจะลวก
น้องเฟิร์นเอาคนเดียวเลย เจ อาร์ ขายาว
กางเกงรุดเลยกางเกงรุด ทำไมต้องเบือมึงไหนมึงเลยแค่ จับตังค์อ่ะ
พี่เจอาร์สูงอยู่
น้อยเลยปอม เฮ้ยทำไมอะไรไป ทำไมจำ ทำไม บาย
ไปลอยมาสิเรื่องไปลอยมันเห็น
ระวังพี่มอสจะโดดนะนี่ลูก หนึ่งสองสาม
หมดจ้า
โอ้ย
ไว้
โอ้
วัดไว้ เอาหู
หมดแล้ว โอ้ โอ้โห
นี่มันเหลือมันจังบ่คุณ เพื่อนเอาให้ไอ้นุ่งลูก เอาเนี่ยมันจังบ่คุณ
โอ้
กอดไว้
โอ้ที่ว่าจมน้ำมั้ง
มีมันก็กอดจังซี่แหม่นี่แหม่
ไอ้เฮ้ยได้ได้ได้
มาเล่นน้ำบ่พากันว่ายน้ำเป็นจักคน
เสื้อนี่
ถ้าผมจมน้ำมาเอาผมน้ำ
มันจะไปจมยังไง
<laughs>
จมบ่นั่น กอดไว้อย่ามันหลุด
มันพันขาน้องมอสก็แย่มันพันตะเนาะ
นี่น่ะกอดไว้นี่ ไว้เสื้อมือมันคุณ แล้วมึงจะจับ หูบ่ ปากกระตอบไปตี เออจับหูไว้นี่ ลอยมา
ต่อตีนเนี่ยแหละ ตีนแตกมันจะได้ออก
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
น้องเฟิร์นระวังห่วงยางกลับนะลูก ระวังห่วงยางมันคว่ำ
อย่าไปดิ้นอย่าไปดิ้นกอดไว้
แล้วมันลึกนะตรงนั้นน่ะน้องถ้าจะนั่งนั่งดีๆ น้องเข้าไปในห่วงยางลูก
เบิ่งน้องเพื่อนเบิ่งน้องเพื่อนสบายปากกระเดือกขามมูน ขามน้อง อ่า เอาห่วงย วางไว้นั่นแหละ
โอ้ยไปไปที่บ่ โอ้ยใจเดียว
โอ้ ยังพร้อมยัง ยังเดี๋ยวผมพร้อม นอนหงายไป เออหนึ่งสองสาม เรื่อย เรื่อยครับเรื่อย เรื่อย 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 ถึงแล้วไปเรื่อย เรื่อย เรื่อย ถึงแล้วไปอีกหน่อยนึง หน่อยนึงหน่อยนึงเรื่อย โอเค เก่งมาก
อยากไปเอาใส่เสือโลด
ยังไงก่อน
ใส่เสือแล้ว
ยังไงจังหวะ
โอ้ยโอ้ยให้ข้อจะคอตาย ถ้าผมขี้สิเป็นยังไงวะ
ขี่กับปีนเลยแหล้วเจ้อา
ครับ
นั่นแหละบ่พากันออกกำลังกายหลาย ออกแต่กำลังกายนิ้ว
หายเหนื่อยยัง ยังไม่ทันไรยังไม่เหนื่อย อาเชีย ไปท่าไหน อย่าไล่มันยัง
เฮ้ย
เรื่อย
ขอแค่ยัดตีผมพ่อ โอ้ยดีน่ามากกับบ่ดีนะ
นั่นแหละพี่เจอาวายเลย
ช้าช้าไปเรื่อยหายใจลึก เรื่อย เรื่อย
โอ้
เป้าหมาย สร้างฟัง เรื่อยเรื่อย
เอาไปข้างล่างเลยพี่ไอ้
เรื่อย
ฮะ
เรื่อยเรื่อย
เหนื่อยแล้วนะลูกเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวผมเข้าไปหาดีกว่า เอาเข้าไปข้างใน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ เอาเข้าไปข้างในแล้ว เอาเข้าไปข้างในแล้วเพื่อโอ้ยช่วยด้วย โอ้ย ไอ้มอระวัง ลึกด้วยนะ
เหนื่อยแล้วพักก่อนลูก
บ่เป็นค่ะ
<laughs>
อ๋อมันคนได้ลงว่า ฮะ ลงมาบ่าบักลาซอยไอ้น้ำ ว้า
บอกไปลงมาบักหล่าบอกม้านะ พี่เจอาเอิ้นมาว่าพี่เจอามันลงอีหลีได้นั่น แต่เมืองแต่เมืองมันสิลงอีหลีได้นั่น
เราไม่นี่รอดเราไม่นี่
โอ้ย น้ำมันพริกล่อน้ำมันพริกล่อ
ลงเลย
ผมบอกผมแตกเป็นเงินเนาะ
ผมแฝดบ่ได้เป็นเม้นดอกบอกรอดไปทับมัน
ก็นั่นแหละแต่กี้บอกผมแต่คันบอกว่าหยอมันก็สิเล่นกับว่าตอนนี้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวของ ไอ้
มันติดสัตว์ไง ลงแล้วนะพี่เจอาเห็นไหมมันลงแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ถ้าเราไปดู
หนักหนัก
มันกลัวพี่เบลมันไม่ลง
หนามันมันจมน้ำเลยนะ ลึกแค่ไหน
มาพี่ถามมา บุญรอดไม่บุญรอด
บุรอดมาเร็ว
เรานี่
มาขี่คอคน
นี่นี่นี่
ถึงมันกัน มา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 
มาก็อยากเล่นน้ำ
ลึกอยู่ได้ดิ มอระวังเด้อ เอา
เมื่อตีคอยพ่อ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเรื่อย
โอ้ยดังเลย
กอดแน่นๆเด้อแจนร้อนน่ะเจอา
อ่า
<laughs> กอดแจนร้อนแน่นๆเด้อตกเด้
ก่อนว่าเราจะ ฮะ เอา
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมลองไปแบบว่าเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวบอกว่า
เอามึงก็ลองไหวมากว่ะไหวไหวโคตรมากว่ะ
น่ะ น่ะ
วายวายไปหาหน้าใหม่อ่ะ
ไปเนี่ยไปยอ
ฮะ
อ่ะไหวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาโคตรมา นี่
เอาแล้วก็ <laughs> เจอาว่ายนะ
ห่างเอาหนาลุงตัวนั้น
จะที่บอก
<laughs>
ไปแล้วถึงแค่นั้นน่ะ
พี่เจอาลองอีก มันจะได้เป็น
มันเนาะ
ไหวมือควัดตีนไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว
ได้สินะ ขาขาตีหน้าหนูก็เอามือตี
หมดก็มึง ไม่ได้
พี่เจอาว่ายไปหาหน้าใหม่
เดี๋ยวถ้าผมไปไปไปจังสี่เป็นจังไหน
ลองเมืองเออนั่นแหละลองเมืองลองหลายๆทา
พี่หนูจะนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง เหนื่อยครับเหนื่อย
เดี๋ยว
พี่จะจับที่หนูจะนอน
ผมไม่ติดไปถึงทำไมวะนี่
โอ้ สิมุดสิมึงใจมุดเออมือควัดมา เออไหวมาเรื่อยๆได้บ่
นิดนึง
ได้อยู่แต่ว่าอะไร
เอา ได้บ่ จะได้บ่มึงไหวมาได้บ่มึง
อะไรอยู่
เออได้ก็อ่ะปล่อย ไปพุ่น
เอาเฮ้ย น่ะ
ไปพุ่นไปเรื่อยๆไปความหน้านี่ละ
น่ะ น่ะ
ไป ไหวไป ไหวไปเรื่อยๆเออไหวไป ไหวไปไหวไป
ขาตีน้ำขาตีน้ำ
ไปหาสีหน้ามึงเนาะ
โอ้ไปไปเลยจ้า
ไปเอาหนึ่งสองสามไป เฮ้ยเออหอดตั้งแล้วน่ะ
อ่า
ยันนี่แห้งยันเลยก็ไปแห้ง
ลื่น ลื่น แบบผมผมขอลองใหม่
ต้องให้กับไว้ที่ดีเดี๋ยว
น้ำเปล่า
ไปไป
พี่เบลไปเอา
บ้า
เดี๋ยว
แม่จ๋า
ไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อย
ฝากห่วงยางหน่อย
ไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อย
ฝาก
มือบอกไปเรื่อย
ไปแล้ว
อีก อีก
ฝากห่วงยางหน่อยนะ
อีก อีก
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
โอ้
อ่ะเพิ่งหวานน้ำเพิ่งอาบปาก
พี่เบลขอหน่อย
อิ่มน้ำ
หวานน้ำเพิ่งอาบปาก
อิ่มน้ำ
หายใจ หายใจทางปาก
โอ้ย
เฟิร์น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  มีห่วงอย่างว่าลูก
พี่เบลขอหน่อย
กลับไปก่อน
โอเคได้แล้ว
ไม่มีคนใหญ่ต้องไม่เอาลูก ถ้าจะเล่นต้องเล่นกับพ่อ อย่าเล่นกับคนอื่น
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปทางทางนั้นไม่ไม่
หนาซีดเลยว่ะเจ๊อา
ไว้ให้มัน
นาทีตัวนอนหน้าผมกินแต่น้ำเลยอ่ะ
ไว้ให้มันมุดให้มันอันนี้
มันบ่ออกกำลังกายจักเทื่อหลายหน้าเหลืองเออเห่อเลยนั่น
เบิ่งท่าทาง เบิ่งเหรอเบิ่งท่าทางถือไว้
พวกโค้ชใหญ่สิสอนนะคะ
ดูแล้วศึกษา ว่ายน้ำเอาหัวมันเสียบเสียบน้ำไปเลยไปเป็นหยังนี่ นี่ อืม อืม ปึ๊บนี่
เฮ้ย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 
นี่ขา โอ้ย
น่ะ เออ
ไปมันไปให้มันขึ้นฟังก่อน ไปเรื่อยๆไปฟัง
เออ โอ้ย เออเอออันไหน
อะไรลูก
เรือว่ะเรือหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
แต่เพื่อนต้องเหยียบว่ายมาหาพ่อ ถึงพื้นยัง
ถึงแล้ว
อ่าเดี๋ยวพ่อจะให้ว่ายมาหาพ่อหายใจลึกๆก่อน
ผมขอขึ้นน้ำดีกว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงเล่นไปไหมอยู่
อ่ะ ลองว่ายมาสิ
น้ำอยู่เทิงรถ
ว่าแต่ไม่ใช่กระโดด
กินบ่นี่
เออ
บอครับอิม
อิ่มน้ำอ่ะ
ว่ายแบบไม่ใช้แกลลอนว่ายมา
แมน ครับ
ว่ายมา
ไอ้มอดล่ะ
ว่ายว่ายปลากระเดียดมาก็ได้ว่ายปลากระเดียด
เอาไอ้มอดล่ะ
ไปท่าไหนก็ได้
นอนนอนไงเออไม่ให้มันหอดพอ
อ้าวของใบเฟิร์นนี่หว่า
มืนมืน
อืมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันสั้นเลยน้องมอดมันลึกมองนะ
แม่ ยืนยืนกี่มืน
แล้วทีนี้ก็
ไอ้เอื้อยังบ่กล้าลงเลย
เดี๋ยวว่ายกลับต้องว่ายเข้าฝั่ง
ผูกไฟแอล
มันไปไม่ได้งั้นมันไปไม่ได้
อย่าอย่าคิด
อย่าทำแบบใช่ไหม
ไม่
เออนอน
ไม่เอา
เออนอน เบิ่งน้องนอนหงายซื่อก็ได้
สบายเด้ไม่ได้จับเด้
อย่า
ฮะ
เบิ่งน้องนอนหงายซื่อก็ลอยเห็นบ่นี่
เดี๋ยว แหว่ ดาวกับหู
ไปไปเข้าฝั่ง อืมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆช้าๆ เห็นไหม ว่ายอย่าให้น้ำเข้าตา ถ้านี้ต้องกั้นหายใจ
โอ้ยเขาแต่หูเลย
อย่างนี้
บ่ได้วะ
พร้อมยัง ไป ไปเรื่อยๆ
ฮะ แม่น้ำแข็งจังไหนเบิ่ง
เรื่อยๆ
ดึกบ่
ไปเรื่อยๆ
โอ้ย
ไปเรื่อยๆถึงยัง
มังคุดแม่
ถึงยังเออถึงแล้ว อืม
เดี๋ยวหน้าไปลองฝึกมันยังเดี๋ยวเฮ้ยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
พี่เบล
อันนี้ต้นข้าวเด้นี่จ้า หว่านข้าว
ขอหน่อย
ตามคูสระ
เห็นไหมถ้าไม่มีคนอยากให้ไหวอย่างนั้นนะเข้าใจปะ มันบ่มันบ่เป็นพอไม่ต้องไหว
ทำไมครับคุณนั่ง
อืมกบโดด
นะ
หายใจไม่
ตัวบักใหญ่เลย
อันนี้หนูปล่อยแล้วนี่
โอ้ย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 ทางทางทาง ทีที่ดังเนาะไป
โคแฝงมานั่ง รอยาสุอยู่ริมแม่น้
ไม่ต้องไหวซ่าๆนอนซ่า
ตอนนั้นหนูเร่งเครื่องมันก็เลยจะจม
เดี๋ยวน้ำไหมน้ำไหมน้ำไหม
เล้งเครื่องแล้วหน้ามันเข้าหน้าหนูจะใส่ ใส่แกลลอนมึง
บอม
ใบเฟิร์นของห่วงยางเลย ที่จะเอาใช้ของยาง
ใส่ห่วงยาง
โอ้ไม่ได้ใช้ห่วงยาง
พูดเลย
คุณห่วงยางอยู่คุณ
ไม่ใช่
โอ้เฮ้ยอย่าถีบพี่ขอร้อง
ไม่ได้ทีไปเอาห่วงยางไป ไม่พูดจริงห่วงยางใช่ที่จะเอาได้จริง
ห่วงยางให้ใช้จริงๆเฮ้ยดู มันใหญ่หรือมันไอ้นี่
เขาพูดยัง
เออกอดทั้งหันละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขารอดไป รอดเอวเออ เออ
ไงบ่
ไหวเอา เออ
อย่ามันหอมอย่าอย่ามันอันนั้น
นี่หยัง
โคตรตลกอย่ามัน
นี่พี่พี่จังไหน
บ่พี
เฮ็ดได้สิพี่
นอนก่อน
มันตรงมันมันคุณตรงไหน
หายใจเข้าลึกๆ เอาอากาศดีๆ บริหารปอดพร้อมเดะนี่
อันนี้ไม่ต้องมานะเพราะไม่มีแกลลอน
ไหว
อืมไป
เอ้ยเอามา
อุ้ยขาบอด
นี่ขึ้นหมด อยู่ตรงมัดหมื่น หมาขวดตัวบัดนี้
แม่หนูปั้นไข่มาให้แม่
รอใครอะไร
นี่ ไข่
รอ
แม่กินหน่อย
ไอ้พี่ไปเพิ่มมา บาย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 
นี่นะ กินหน่อย
ไปเดี๋ยวผมคุณฟังก่อน
มันมีอันนี้บ่นี่แม่บัง
เออไอ้ฟัง
บังข้างๆเนี่ย
ไม่มี ไม่มีกินได้
เราจะไม่ลงไปช่วย
โอ้ลูกเป็นห่วงเจ้าอยู่นั่น
เริ่ม อ้าว อ้าวเดียว
จะกินอีกอะไร